สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการจุดเดือดกับเล็กซี่ขยี้ดารามายาชาแนลค่ะผู้ชมค่ะรายการของเราเนี่ยหลายๆคนบอกว่าทำไมมันเดือดซะเหลือเกินซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะผู้ชมค่ะนายแบบชื่อดังนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยน้องรู้สึกเครียดมากๆกับการตัดสินจากเวทีการประกวดเวทีหนึ่งมันมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะผู้ชมค่ะหลายๆคนเนี่ยกังขาค้านสายตานะเพราะการตัดสินค่ะคุณผู้ชมอาจจะไม่เป็นธรรมรวมไปถึงมีประเด็นว่ามีการล็อกมงกุฎล็อกรางวัลจริงหรือไม่วันนี้มาพูดคุยกับเขาเลยค่ะขอต้อนรับนะคะน้องก็อตการุณบุญสงฆ์นายแบบชื่อดังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องก็อตสวัสดีค่ะอ่ะ
สวัสดีครับ
น้องก๊อตเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยเป็นนายแบบชื่อดังตอนนี้มีประเด็นร้อนๆอยู่เลยว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าเวทีการประกวดเวทีหนึ่งเนี่ยนะมันไม่เป็นธรรมมันเกิดอะไรขึ้นคะคุณ
ครับ เอ่อเอ่อถ้าถ้าถามว่าความรู้สึกใช่ไหมความรู้สึกว่าก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการประกวด เพราะว่าการประกวดเนี่ยก็ก็ที่ก็ตัดสินใจเข้ามาประกวดเวทีเนี้ยก็รู้สึกว่าการประกวดทุกการประกวดโดยเฉพาะยิ่งเป็นเวทีนี้ก็ก็ลองเช็คมาก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งเวทีที่คิดว่าน่าจะเป็นการประกวดที่น่าจะศักดิ์สิทธิ์พอในการตัดสินคะแนนต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลิกหน้าตาการตอบคำถาม
ค่ะ
แล้วก็ performance โดยรวมอะฮะแต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็พูดตรงว่ามันเป็นการแข่งขันกันในรอบของจังหวัดก่อน แต่ว่าก่อนเนี่ยได้ได้แข่งแล้วก็ได้สายของนครศรีธรรมราชมาครับ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าแข่งขันในรอบเขาเรียกว่าเป็นรอบระดับประเทศ
ค่ะ
ก็คือรอบรอบใหญ่นะฮะก็คือ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ตอนก็เข้าไป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยก็พูดตรงว่าการประกวดในครั้งนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้หวังว่าจะต้องได้แบบโหที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ได้หวังขนาดนั้นเลย ผมแค่พูดแค่ว่าการที่ผมเข้าไปเนี่ยผมพูดกับพี่เลี้ยงที่ดูแลเลยว่าผมไม่อยากประกวดด้วยซ้ำเพราะว่า
ค่ะ
โดยตัวก็เองก็ไม่ชอบการประกวดอะไรเลยโดยซ้ำแต่ว่าคิดว่าการประกวดในครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็นการประกวดที่น่าจะเป็นโปรไฟล์ที่ดี แล้วก็น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาในในการประกวดในครั้งนี้ครับ
อืม
แต่พอเข้าไปประกวดแล้ว ผมแค่รู้สึกว่าเกณฑ์การตัดสินมันไม่เป็นธรรมรู้สึกว่าคะแนนบางคะแนน และก็แค่รู้สึกว่าในเรื่องของรางวัลบางรางวัลมันมันไม่มันไม่ได้ชัดเจนแล้วมันไม่ได้เป็นธรรมสำหรับคนที่ไม่ได้รับรางวัลตรงนั้น แล้วก็คนที่ได้ไปในบางในบางกรณีในบางเคสเนี่ยรู้สึกว่ามันดูมีชอบมาพากลแปลกๆโดยประมาณนี้ครับ
คือจริงๆแล้วการตัดสินเนี่ยทำไมคุณถึงมองว่าการตัดสินมันไม่เป็นธรรมเหรอคะ
ถ้าถามว่ามองยังไงว่าไม่เป็นธรรมใช่ไหมฮะก็แค่รู้สึกว่าในในรอบแรกอาจจะดูในเรื่องของการที่ว่าบุคลิกโดยรวม performance ต่างๆแต่ว่าพอเข้าไปในรอบของการตอบคำถามเนี่ย ผมคิดว่าเขา fix เรื่องของการตอบคำถามคือคุณต้องตอบคำถามในระยะเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นต้องตอบให้ได้
ค่ะ
ทุกประเด็นในคำถามเช่นคำถามถามว่าคุณจะไปทะเลอย่างไร
อืม
เราก็แค่ตอบว่าผมนั่งเรือไปหรือว่าผมนั่งรถไป อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าการตอบคำถามในประเด็นต่างๆเนี่ยก็คิดว่าก็ตอบไปใน
ค่ะ
value ที่ไปในในใน scope คำถามที่เขาถามแล้วก็ลงในคำถามที่ที่มันครอบคลุมแล้วก็ cover ในคำตอบอะครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าในการที่ผมตอบไปมันมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แย่ที่สุด แล้วก็ในในบางในบางในบางเคสที่เข้าไปในรอบลึกๆนะฮะแต่ว่าการตอบของคำถามของเขาเนี่ยมันกลับเป็นการตอบคำถามที่มีการ
อืม
dead air ในในขณะที่ กำลังแข่งขันอยู่แต่ก็ได้เข้ารอบลึกแต่ส่วนคนที่ตอบดี
คือจริงๆแล้วการประกวดเนี่ยเขาดูตั้งแต่รอบเก็บตัวไหม แล้วก็ในส่วนของรอบ performance บนเวที ชุดแต่ละชุดที่คุณต้องเดินบนเวทีเนี่ยแล้วก็เอาคะแนนมารวมกันถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับจริงๆมันต้องเป็นเป็นลักษณะนั้นจริงๆมันมีในรอบของการเก็บตัวแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยมันเลยไม่สามารถที่จะทำการเก็บตัวได้
ค่ะ อืม
ซึ่งแต่ว่าเขาจะมีในเรื่องของคะแนนการสะสมเช่น photogenic หรือว่าในเรื่องของภาพต่างๆที่ตัวพี่เลี้ยงเองต้องส่งให้กองประกวดในการตัดสินคะแนนรางวัลพิเศษต่างๆรวมถึงในรอบในรอบ final ที่แข่งไปในล่าสุดเนี่ยครับเขาจะต้องตัดสิน performance โดยรวมในเกณฑ์การตัดสินทั่วไปไม่ว่าจะเป็นบุคลิกหน้าตาการเดินวิธีการตอบคำถามหรืออะไรทั้งสิ้นผมคิดว่ามันควรที่จะ มาตรฐานกว่านี้มันควรที่จะชัดเจนกว่านี้ครับ
อืม ที่คุณบอกว่าชัดต้องชัดเจนกว่านี้นะค้านสายตานี่คือเพื่อนๆที่ประกวดด้วยกันเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้าง
ครับ คือเพื่อนๆที่ประกวดด้วยกันเพื่อนๆก็พูดว่ามัน คืออย่างที่ผมบอกผมผมไม่ได้หวังว่าผมจะจะจะเข้าหนึ่งในห้าจะเข้าสองที่สามไม่ได้หวังนะแต่ทุกคนที่ได้ฟังการตอบคำถามเอาอันนี้มองมองข้ามในเรื่องของ
ค่ะ
performance ในเรื่องของการเดินแล้วก็บุคลิกหน้าตาไปก่อนนะครับ ถ้ามองในเรื่องของการตอบคำถามแล้ว fix ว่าในเรื่องของการตอบคำถามจะเป็นการ final จริงๆว่าใครจะได้ไปต่อทุกคนพูดหมดเลยว่าการตอบคำถามเนี่ย
อืม
you ตอบ you ตอบดีนะ you ตอบครบแล้วก็ cover กับคำถามทั้งหมด แล้วก็มีบางบางคนที่ตอบคำถามก็ไม่ได้ดีแล้วมีการ airtime บนเวทีแต่ว่าได้เข้ารอบลึกมันก็ค้านสายตารวมถึงใน Facebook Live ในบางส่วนแล้วก็คนที่อยู่ในฮอลล์ณวันนั้นซึ่งพอผมตกรอบก็มีมีคนมาให้กำลังใจหลังเวทีแล้วก็บอกว่าแบบไม่ต้องเสียใจนะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งการแข่งขันมันก็เป็นแค่การแข่งขันด้วยส่วนตัวผมเองผมพูดตรงว่าผมก็ถามว่าเสียใจผมเสียใจอยู่แล้วแต่ถามว่าผมผมซีเรียสไหมว่าผมจะได้ไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสแต่ผมแค่แคร์แล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของของผมพูดตรงเลยว่าพี่เลี้ยงที่เป็นคนส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะหวังพอสมควรผมเห็นว่าเขาเหนื่อยมากแล้วก็อยากให้ได้รับความเป็นธรรมมากมากกว่านี้อะฮะผมรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
การแข่งขันเวทีการตัดสินมันควรที่จะศักดิ์สิทธิ์มากกว่านี้ ไม่ใช่ว่านึกนึกแต่ว่าเฮ้ยฉันฉันอย่างนี้ฉันก็ผลคะแนนจะออกมาเป็นแบบนี้ แต่การที่ผลคะแนนจะออกมาเป็นยังไงอันนั้นอ่ะมันต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่มันต้องมีลำดับขั้นสำหรับก๊อตเองนะมันต้องมีการตัดสินที่ชัดเจนมากกว่านี้ ไม่ใช่กำกวมแบบนี้ครับ
หลายๆคนมองว่าคุณแพ้หรือคุณไม่ได้เข้ารอบลึกๆแล้วคุณออกมาโวยวายหรือเปล่าคะ
ถ้ามองเป็นในลักษณะประเด็นนั้น อันนี้ก็ต้องต้องขออนุญาตบอกนี้ก่อนเลยนะว่าอย่างที่ผมบอกไปในส่วนของตัวผมเองผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าผมจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้า แต่ผมแค่รู้สึกออกการที่ออกมาผมก็รู้สึกว่าผมเองไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็เพื่อนๆไม่ได้รับความเป็นธรรมบางคนที่ควรที่จะอยู่ในรอบลึกๆบางคนควรที่จะได้เข้าไปในรอบที่มันลึกกว่านี้เขาตอบคำถามดี performance เขาดีแต่เขาดันหลุดโผอะไรอย่างเงี้ยผมผมรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ cover แล้วมันไม่ make sense พอครับรวมถึงเรื่องของรางวัลพิเศษต่างๆซึ่งมันก็ ถ้าคนที่อยู่ในงานวันนั้นหรือคนที่ดู Facebook Live ในวันนั้นจะเห็นชัดเจนว่าบางรางวัลมันดู มันชอบมาพากลแปลกๆประมาณนี้ครับคือผมรู้สึกตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มประกาศรางวัลแรกแล้ว
อืม
ผู้ที่อยู่ในรางวัลนั้นน่ะไม่ได้อยู่บนเวทีแต่เดินลงมาจากโพเดียมด้านบนซึ่งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกคนต้องยืนอยู่บนเวทีแต่ประกาศรางวัลพิเศษเขากลับไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่เขาเดินลงมาจากด้านบนอะไรอย่างเงี้ยฮะคือคือมันมีหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม คุณเคยประกวดเวทีเวทีอื่นไหมคะเพราะมาตรฐานแต่ละเวทีมันก็แตกต่างกันนะคุณก๊อต
ประมาณนี้ครับ เข้าใจครับพี่เอ่อเอ่อก่อนหน้าที่ก๊อตจะมาประกวดเวทีนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตพูดชื่อเวทีนะครับต้องขออนุญาตแม่น็อตแม็กซิมด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก๊อตเคยประกวดเวที
ค่ะ ค่ะอ๋อแม่นอแม็กซิมนะฮะ
ใช่ครับเวที Mister Night Diamond ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการแข่งขันทั่วประเทศเหมือนกันแล้วก็ก็ได้เก็บตัวผ่านเข้ารอบสิบห้าคนสุดท้ายของ
อืม
Mister Night Diamond แล้วก็รอบ
ค่ะ
Final Walk ในการเดินรอบ Final เนี่ยก็จะเป็นสิบสองคนสุดท้ายซึ่งเกณฑ์การตัดสินแม่น็อตค่อนข้างที่จะโปร่งใสและชัดเจนมากๆซึ่งเขาจะแจ้งหมดเลยว่าคะแนนในเรื่องของการเก็บตัวอยู่ได้เท่าไหร่คะแนนในเรื่องของการเดินอยู่ได้เท่าไหร่การเดิน present ชุดในรอบชุด ชุดเขาเรียกว่าชุดแฟชั่นเนี่ย มีเกณฑ์การตัดสินอย่างไรบ้างแล้วคุณได้อะไรยังไงบ้าง performance เป็นยังไงทุกอย่างมันตรงไปตรงมาแล้วมันชัดเจน
อืม
มันเลยไม่ได้ค้านสายตาหรือเป็นประเด็นใดทั้งสิ้นใช่ครับ
ค่ะ อ่ะแต่ละเวทีก็แตกต่างกันเนาะแต่ว่าช่วงประกวดในช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ตอนนี้อย่างเวทีที่คุณประกวดมาเนี่ยนะมาตรฐานการคัดกรองโควิด สิบเก้า เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเรื่องของมาตรฐานการคัดกรองในเรื่องของโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนาะก็ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานพอสมควรเพราะว่าก่อนที่จะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้ประกวดเองนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวของของของพี่เลี้ยงหรือคนติดตามเนี่ยทุกคนต้องสวอปหมด
ค่ะ ค่ะ
อันอันนั้นคือคือเบื้องหน้าที่เราเห็นแต่ก็ไม่ทราบว่าว่าคนที่ร่วมงานอะไรเงี้ยสวอปหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าก็มีถามว่ามีในเรื่องของการประกวดเนี่ยมันก็มันก็ต้องมีในเรื่องของการ มีบางอย่างครับอาจจะมีการตรวจพบบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มีการกันออกไปการคนที่ตรวจพบเจอเนี่ยออกแต่ว่าทุกคนในงานเนี่ยคือก็ก็รู้ว่าว่าใครที่ที่ติดเชื้อบ้างเพราะว่าถามว่าทำไมถึงรู้เพราะว่าเขากันออกณตอนนั้นแล้วมันมีหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายว่าโอเคอยู่ขึ้นสองขีดนะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ก็ปรากฏในงานก็ก็รู้สึกว่าโดยส่วนตัวเองก็รู้สึกกังวลมากๆแล้วก็เพื่อนๆในงานที่ที่รู้ก็รู้สึกกังวลเช่นเดียวกันแต่ผมก็ก็พูดไม่ได้ครับไม่รู้ว่าว่าต้องไงมันก็ต้องให้การประกวดมันผ่านพ้นไปแล้วก็เสร็จสิ้นก่อนนะครับ
อืม ค่ะ อืม โหจริงๆแล้วการประกวดเนี่ยเวลาตรวจว่าก่อนงานขึ้นสองขีดต้องต้องให้ให้หยุดพักการประกวดเลยเนาะหรือไม่ก็ต้องไปสถานที่อื่นหรือเข้า
ใช่ครับ
home isolation หรือว่าไปกักตัวเลย
ใช่ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
จริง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 ๆมัน
ค่ะ
ครับ
และอย่างเงี้ยในส่วน
คือจริงๆ
ในส่วนที่ตรวจนะมีบางคนที่ตรวจพบนะคะแล้วคุณไปปะปนเนี่ยหลังจากประกวดเสร็จแล้วคุณมีการตรวจหาเชื้อไหมคะ
ครับ เอาถามว่ามีการตรวจหาเชื้อไหมคือหลังจากลงเวทีเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เลี้ยงก็คือล็อกตัวผมแล้วคือขึ้นรถแล้วก็ก็คือผมก็เก็บตัวอยู่ในห้องแล้วก็รุ่งขึ้นเนี่ยผมก็รีบไปตรวจเป็น อาร์ ซี พี ซี อาร์ ก็คือไปตรวจเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความเสี่ยงเนาะเพราะว่าที่ที่ทราบข่าวมามันก็เป็นผู้เข้าประกวดเนี่ยแหละครับที่ที่เป็นคนติดโควิดแล้วก็เหมือนว่าปรากฏตัวบนเวทีแห่งนั้นแล้วก็ปรากฏตัวในหลังเวทีมันเลยทำให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่โอเคกับตรงนี้
อืม ค่ะ โอ้ย อืม
และส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่โอเคมากๆเพราะผมรู้สึกว่ามันควรที่จะปลอดภัยเรา save ผู้เข้าประกวดเรา save คนในงานเรา save ทุกคนมากกว่านี้มันไม่ควรที่จะหละหลวมแบบนี้ฮะในเมื่อมีการตรวจคัดกรองแล้วอยู่ต้องชัดเจนในเรื่องว่าคัดกรองโอเคถ้าเกิดสมมติว่าขึ้นสองขีดมันต้องแยกไปเลยหรืออะไรไม่ใช่ว่าเอามาปะปนหรือรวมประมาณนี้ครับ
ค่ะอย่างนี้คุณจะกล้าประกวดในเวทีอื่นๆอีกไหมคะ
อ๋อถ้าถามว่าการประกวดก็ก็ก็ขออนุญาตบอกนะตรงนี้เลยเวทีนี้คงเป็นเวทีสุดท้ายในชีวิตนะฮะ
โอ้
ที่ผมจะตัดสินใจแล้วก็เดินแล้วก็ประกวดบนเส้นทางการประกวดไม่ว่าจะเป็นนายแบบหรืออะไรก็ตามผมผมขอขอลาวงการการประกวดผมไม่เอาแล้วครับ
เข็ดเลยเหรอ
เข็ดก็ก็เข็ดเข็ดครับคือคืออย่างที่ผมบอกคือเวทีผมเชื่อว่ามีอีกหลากหลายเวทีที่เป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นเวทีที่เป็นธรรมเวทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ผมมองว่าเป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นธรรมแต่แค่รู้สึกว่าพอเข้ามาในการประกวดจริงๆในรอบ
ค่ะ ค่ะ
final ต่างๆพอได้ได้เข้ามาอยู่ในรอบลึกๆมันทำให้เราได้เห็นหลายๆอย่างว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่รู้สึกแล้วมันไม่ใช่เราคนเดียวที่เราคิดนะฮะอันอันนี้มันเป็นประมาณนี้ครับผมก็รู้สึกว่าผมพอแล้วกับวงการการประกวดไม่ว่าจะเป็นนายแบบหรืออะไรก็ตามผมผมขอบายผมไม่เอาแล้วครับ
เห็นบอกว่าเร็วๆนี้เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยจะมีผลงานเพลงออกมาแล้วก็มีผลงานเรื่องของการแสดงออกมาด้วย
อ๋อครับ ใช่ครับพี่
ค่ะ
ก็ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสของผู้ใหญ่นะครับที่ที่ก็ได้ไปเจอผมตามเวทีนั่นแหละครับแล้วก็เขาก็ก็ทาบทามใช่ครับก็ถามว่าผลงานเพลงผมผมจะมีผลงานเพลงก็ตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงของที่เอ่อตัวตัวของตัวโปรดิวกำลังทำเพลงให้แต่ว่าก็มีชื่อเพลงมาแล้วชื่อเพลงว่าคิดถึงเพียงเธอครับ
อืมเป็นแนวเพลงแนวไหนคะ
แล้วก็มี เป็นแนวเพลงจะออกเป็นสไตล์แบบป๊อป อาร์ แอนด์ บี นิดๆนะฮะประมาณเนี้ยครับ
อ่ะแล้วในส่วนของซีรีส์ล่ะ
เอ่อซีรีส์นี่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับมีซีรีส์กับทางของเอ่อบริษัทไฮโซเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับแล้วก็มีละละครแล้วก็มีภาพยนตร์ที่กำลังถ่ายทำค้างอยู่ครับ แล้วก็มีเอ่ออีกหนึ่งอีกหนึ่งรายการจะเป็นรายการทางช่อง
ภาพ ภาพยนตร์
จี เอ็น เอ นะครับรายการดอทอครับ
ค่ะ โอ้ก็ผลงานในวงการบันเทิงก็ค่อนข้างเยอะเลยเนาะวางอนาคตไว้ยังไงบ้างคะในวงการเนี่ย
เอ่อ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกของน้องนะครับน้องก็ไม่รู้ว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าโดยส่วนตัวเองก็คิดว่าจะทำจะทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้ดีที่สุดแล้วก็ผมจะเต็มที่กับมันถามว่ามองไว้ยังไงผมมองว่า
ค่ะ
ผมจะทำให้ผมประสบความสำเร็จในในเส้นทางสายไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าสายการร้องให้ให้ให้ดีที่สุดเพื่อเพื่อที่ว่าหลายๆคนที่เป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่ในเรื่องของการประกวดหลายๆคนที่เป็นกำลังใจให้เราทั้งใน Instagram แล้วก็ในในโซเชียล Facebook ต่างๆครับก็ก็จะพยายามเต็มที่กับมันแล้วไม่สัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
และคุณออกมาพูดอย่างเงี้ยคุณไม่กลัวผลกระทบเหรอคะเพราะว่าคุณก็คือน้องใหม่ในวงการบันเทิงอะค่ะ
ถามว่ากลัวผลกระทบไหมผมผม ถามว่ากลัวเนี่ยไอ้เรื่องของความกลัวกับไม่กลัวเนี่ยก็มองเป็นคนละประเด็นนะก็มองว่าความถูกต้องความยุติธรรม มันชัดมันควรจะชัดเจนมากกว่านี้ไอ้เรื่องถ้าสมมุติว่าผมรู้สึกว่าการที่ก๊อตออกมาพูดแล้วมันทำให้ ทำให้ภาพลักษณ์ก๊อตดูแย่ภาพลักษณ์ก๊อตดูไม่ดี ก๊อตก๊อตยอมนะฮะเพราะก๊อตรู้สึกว่า ก๊อตเป็นคนตรงๆก๊อตพูดตรงๆคิดยังไงก๊อตพูดอย่างนั้นอันนี้เมื่อก๊อตก๊อตก๊อตมองว่ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่มันอาจจะไม่เข้าหู
ค่ะ อืม
ผู้ใหญ่บางท่านไม่เข้าหูใครอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยกับขอโทษจริงๆแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมแล้วก็
ค่ะ
คนอีกหลายๆคนที่เขาเดินเข้ามาด้วยโอกาสก็อาจจะโชคดีกว่าคนอื่นที่ว่าก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ในวงการที่เขาเอ็นดูแต่อีกหลายๆคนอีกบางคนที่เขาเดินเข้ามาเวทีนี้หรือเวทีต่างๆที่เขารู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วเขาควรที่จะได้รับความยุติธรรมความเป็นธรรมกับความที่เขาเตรียมตัวและเต็มที่มาแต่กลับมาโดนในเหมือนการล็อกแบบนี้ซึ่งก็คิดว่ามันไม่แฟร์ก็ต้องออกมาพูดใช่ครับ
อืม นะคะนี่คือการพูดจากความรู้สึกของคุณก๊อตคุณก๊อตอยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามและให้กำลังใจคุณบ้างคะ
ครับก็ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณทางทางทางพี่ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ในในในวงการแล้วก็แวดวงที่อยู่รอบตัวก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่
ค่ะ
ก็เองบางคนก็บอกตรงว่าก็ก็ไม่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่าทุกคนคือน่ารักแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เอ็นดูผมแล้วก็ให้กำลังใจก็ตั้งแต่รู้ข่าวในประเด็นนั้นรวมถึงที่ยังไม่เป็นข่าวตั้งแต่ก็ทำงานแล้วก็คอยให้กำลังใจเวลาเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นนายแบบแล้วก็รับงานอีเวนต์ก็คือเดินงานเดินงานในในห้างอะครับเดินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบรนด์เกงยีนแล้วก็มีของทางแบรนด์แบรนด์เสื้อผ้าต่างๆอะครับแล้วก็แบรนด์แฟชั่นเขาก็ตามให้กำลังใจกันแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดจนถึงตอนนี้ก็ผมก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ผมอย่างที่ผมสัญญาไปว่าผมจะไม่ทำให้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผิดหวังและจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ
อ่าโอเค นี่คือการเคลียร์ชัดนะ เดี๋ยวผลงานเพลงออกเมื่อไหร่ ผลงานซีรีส์ ผลงานภาพยนตร์ออกเมื่อไหร่ มาโปรโมทที่ช่อง MAYA HOTNEWS อีกรอบหนึ่งนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องก๊อตกับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะที่มาพูดคุยประเด็นร้อนๆ
ขอบคุณมากนะครับ
ประเด็นเดือดๆกับเราในวันนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการจุดเดือดคอนเซปต์ของเราเหมือนเดือนเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเดือดตลอดรายการ ต้องกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราสำหรับผลิตภัณฑ์แป้งออนอนง Perfect Powder นะคุณผู้ชมต้องบอกเลยค่ะ มีการการันตีการสั่งซื้อซ้ำเยอะมากๆ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคุณผู้ชม ซื้อแป้งหนึ่งตลับ เราแถมฟรีแป้งอีกหนึ่งตลับ แค่นั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ชม เราแถมในส่วนของกระเป๋าเครื่องสำอางอีกหนึ่งใบ และจี้พระแม่ลักษมีพร้อมสร้อยนะคะอีกหนึ่งชุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดนี้จากปกติ สามพัน กว่าบาทลดพิเศษเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โทรสอบถามโทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ย้ำค่ะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก วันนี้หมดเวลาของรายการจุดเดือดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการจุดเดือดตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เล็กซี่ขยี้มายาลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ